อู้หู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  ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วบัดนี้ คักแท้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยกยอยกสะดุ้งครับสวัสดีทุกๆคนครับ เอาเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้องเอ้ย ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาหยังครับนวลจันทร์บ่ ปลาค่อ อุ้ย ตายแล้วรุ่นขนาดเลยพี่น้องเอ้ยได้บ่เนาะ รุ่นขนาดทุน เราบ่ค่อยได้เคยตึกปลาครับพี่น้องเอ้ย ปลาคอใหญ่ครับได้ประมาณโล บ่โลก็แปดขีดพุ่นล่ะครับพุ่น ใส่ถุงแล้ว เรียบร้อยบ่เรียบร้อยบ่เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย เออ มาขนาดครับ ปลาคอใหญ่ครับเปิดคลิปบาทแรกโลดก็ได้ เอ เออเออหมานแต่เบิ่งนี่ ฟ้อนเต๊อะฟ้อนเตินม่วนขนาดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยกยอยกสะดุ้งครับบ้านหนองเฮียนครับเฮ้อๆๆอิหยังอั่นคือเป็นจั่งซั้น <laughs> โอ้ยขาสะดุ้งหลุดโอ้ยตายแล้ว <laughs> เออ ขาสะดุ้งหลุดพี่น้องเอ้ยพู้น เสือกขาดบ่จักนี่ เสียเวลาเด้อครับพี่น้อง บัตรสามร้อยครับมีปลาบึกปลานิลครับปลาบึกเพิ่นเอาขึ้นเบิดแล้วครับถ้าเบิ่งในคลิป อีกหลายๆคลิปครับผมจะตัดให้เบิ่งครับคลิปต่อไปครับผมถ่ายคลิปไว้อยู่มีแต่ตัวใหญ่ๆปลาบึกเพิ่นเพิ่นบ่ให้ปลาบึกครับบัตรสามร้อยเพิ่นให้แต่ปลานิลปลาตะเพียนปลาทอง เพิ่นหยังอะปลาในมั้งปลาทองอะ ทองก็สองสามตัวครับตัวใหญ่ๆครับ สามสี่โลห้าโลพู้นล่ะ ม่วนขนาดครับเทิงฝั่งก็ได้ บรรยากาศยกยอยกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย บัตรสามร้อยบาทครับต้อนรับปีใหม่ครับ ส่งท้ายปีเก่าเพิ่นว่า เมื่อกี้นี่โอ้ยก่อนสิไลฟ์สดนี่ขึ้นกันเฮเฮเฮ มันสิเป็นบาดครับปลามันเริ่มเริ่มห่างจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ภาพเสียงเป็นแนวใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ เป็นตาเบิ่งเป็นตาฟังอยู่บ่แต่ว่าอาจสิสั่นจักหน่อยครับเพราะว่าเป็นมือถือ มือถือแบบบ่มีขาตั้งครับเอามือถือเอาอีหลีอีหลอนี่แหละครับ อาจสิสั่นจักหน่อยพู้นๆๆอู้ย เห็นบ่เห็นบ่ นั่นล่ะครับมันเป็นแนวนั้น ปลานิล ภาพสั่นก็ขอโทษขออภัยครับ ยายอยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้บ่แม่นน้อยเด้อครับ ลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันครับ บัตร สามร้อย ครับได้ผู้ละสิบโลซาวโลเนี่ยครับถือว่าคุ้มคุ้มค่าครับ มันขาดบ่อ๋อมันหลุดซื่อๆสะดุ้งหลุดพี่น้องเอ้ยขามันหลุดจากเชือกครับทางพู้นก็ม่วนขนาด ฮึๆได้แล้วได้แล้วอย่าเฒ่าเบ๊ะได้แล้วเบ๊ะคอมเมนต์ถามไถ่กันได้ครับต้อนรับปีใหม่อวยพรปีใหม่กันได้ครับพี่น้องเอ้ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับคลิปนี้คลิปที่ลงไปเมื่อกี้ก็มื้อเช้านี้ก็เขียนคลิปบ่มีปลาครับก็ผิดพลาดอิหยังก็ขอโทษทุกคนหลายๆครับก็บ่ได้ตั้งใจบ่ได้คิดว่าสิอิหยังมากมายก็ไปเล่นไปหยังกับอ้ายกับชายเพิ่นก็ถ่ายเล่นกันเพิ่นว่าปลาเพิ่นหลายเพิ่นว่าพอลงไปแล้วมันลงบ่ได้ครับคลิปมื้อเช้านี้แต่ปลานั้นหลายอีหลีปลาเพาะปลาบึกเพิ่นอยู่ในสระแต่สะดุ้งมันน้อยโพดมื้อนั้นน่ะนี่ปลาเต็มอันนี้พี่น้องเอ้ยนี่เต็มแยงมาเลยนี่มีแต่ปลาอู้นี่ครับปลาก็สิมีนวลจันทร์มีปลานิลปลาปากปลาบึกนี่พี่น้องเอ้ยหึถูกบ่คือร้องเออๆดีแท้ <laughs> ม่วนครับคนตึกปลาก็ได้คันบ่ร้องบ่โฮมันก็บ่ม่วนครับมันก็เมื่อยล่ะแฮ่งคนบ่ได้แฮ่งเมื่อยผมว่าคนได้ก็มีความสุขครับพู้นน้ำเอาในไปส่งก่อน <laughs> พู้นๆๆๆๆพู้นๆๆๆๆโอ้ว่ะกล้องสั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมหาแนวมาตั้งก่อนครับเอ้ยเอ๊ะๆหาได้แนวตั้งกล้องก่อนนี่นี่แนวตั้งกล้องพอดีนี่บ่มีสั่นบัดนี้ อืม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 นี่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 เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเอาหลายโตครับ เบิ่งเอาโอ้เสียงลมเป็นจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ยลมแรงโพดม่วนขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ทั้งม่วนทั้งเอาปลาครับเบิ่งเอาอืมม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย ฟ้อนแล้วบัดนี้ฟ้อนแล้วฟ้อนแล้วบัดนี้เอาเด้อตกห่างเลยเว้ยเอ้ย เฮ้อ อืมมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เอ้า <laughs> เออปลาก็เต้นบัดนี้คนก็ฟ้อน อุ้ยอีกแล้วพุ่น โอ้ทางพุ่นเอาอีกแล้วครับ พอหันอุ้ยรู้จ้อยอุ้ยเสียดายแท้ โอ้ย อ่า <laughs> ว้ายเพลงผัดดับจ้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยกำลังฟ้อนปลากำลังเต้นเมื่อกี้นี่ เอามาแล้วบัดนี้ ยาวบัดนี้เฮา ยาวเข้าไป เสือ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  <laughs> เอาเอาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่ยกละสะดุ้งบัดนี้ฟ้อนเอาดอก <laughs> เอ้ย <laughs> เออ มันม่วนหลายพี่น้องเอ้ย เฮ้อเฮ้อเอาถ้าพุ่นละถือกปลาแล้วบัดนี้ คนฟ้อนก็ฟ้อนคนถือกปลาก็ถือก เฮ้อพู้นปลาก็ฮอดสิบ่เอาพู้น เอ้ย ยกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ฟ้อนเมื่อยแล้วก็ยกแล้วบัดนี้ เออ ฟ้อนดีกว่าฟ้อนดีกว่าปลาบ่ถือกหั่น <laughs> ปลาบ่ถือกก็ฟ้อนเอา เฮ็ดได้ปลาบ่เต้นเนาะ อืม อยู่ไอ้บ้านหนองหนองเหียนครับหนองเหียนนาแกครับจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง รอยต่อโคกศรีสุพรรณครับ รอยต่อโคกศรีสุพรรณกับนาแกครับ ไอ้หม้องเขาเฮ็ดถนนสี่เลนใหม่พอดีครับ เพิ่นลงไอ้เอาปลาขึ้นครับสามร้อยบาทมีปลาบึก ปลา ยี่สกปลาปากปลานิลครับปลาตะเพียนหมู่นั้นแต่ว่า ปลาบึกนี่เพิ่นบ่ได้ให้ครับปลาบึกมีตัวใหญ่พู้นล่ะครับส่ำหน้าขาหน้าขาขึ้นน่ะครับพู้นละห้าโลเจ็ดโลพู้นล่ะสิบโลพู้นล่ะครับเพิ่นเอาไปลงอีกบ่อหนึ่งครับเพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นเก็บบัตรแค่สามร้อยครับ ก็ได้ผู้ละสิบซาวโลครับ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งในคลิปครับ ได้ผู้ละหลายเติบอยู่ดอกสิบซาวโลคุ้มค่าครับคนสะดุ้งลงประมาณสิบหกด่างครับตามผมนับเบิ่งแล้วก็มีแหอีกสี่ด่างแหเพิ่นก็ขึ้นแหน่แล้วล่ะเพิ่นได้หลายแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย แล้วก็แหเพิ่นก็ปล่อยให้สะดุ้งเขาเอาอะนะก็ตึกได้ฮอด ฮอดสี่โมงแลงหรือหกโมงแลงแหละผม บ่คักคือกันเพิ่น ฟ้อนอย่างเดียว พู้นมันยังได้ยังเหลืออยู่ครับปลายังเหลือหลายเพราะว่าสะดุ้งบ่ทันได้บ่จีปานใดบ่ถี่ปานใดมันมีหม้องว่างจักหน่อยอยู่ สะดุ้งสิบหกด่างบ่อประมาณไร่หนึ่งครับ เซอะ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  <laughs> เออเดาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> กูอยากคนตกห่างอยู่ <laughs> เออได้การขนาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> จักหน่อยก็ผมก็สิปิดไลฟ์ครับเพราะว่าแบตสิเบิดครับพี่น้องเอ้ย พอหอมปากหอมคอพอเป็นสีสันครับพอเป็นน้ำจิ้ม ปลาก็ก็ได้เรื่อยๆครับผู้ได้ผู้บ่แต่ว่าในกระหยังเพิ่นก็น่าจะผู้ละสิบโลขึ้นแล้วครับถ้าบัตรสามร้อยก็น่าจะคุ้มค่าอยู่ครับผมว่า สามร้อยบาทตีไปโลละห้าสิบก็ หกโลก็สามร้อยล่ะ อันนี้สิบโลขึ้นครับได้กำไรครับเพราะว่ามีแต่มีแต่ชาวบ้านมีแต่คนในพื้นที่ครับมาตึกบ่ได้มาไกลครับ เขาก็บ่ได้เอิ้นบ่ได้หังคนไกลนะเขาก็บอกปากต่อปากกันไป เฮ็ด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 เออฟ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเบิ่งคนฟ้อนครับบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจักหน่อยก็ห่าง ห่างยุบลงไปหั้นเรียบร้อยแล้วบัดนี้ <laughs> ได้การได้บรรยากาศได้วิถีครับวิถีแบบบ้านๆครับหากินก็ม่วนม่วนกันไป แต่บ่ม่วนบ่ร้องบ่โฮมันก็ เหงาหงอยมันก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยตึงเครียดหลาย ซุมื้อบรรยากาศบ้านเมืองก็ค่อนข้างจะ ตึงเครียดจักหน่อยไปไสก็บ่ได้ยากในโควิดครับ ผมอยากไปไกลก็บ่ได้มื้อนี้ว่าสิไปสารคามพู้นก็ บ่กล้าไปพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วโอไมครอนเพิ่น วันที่สองวันที่สามก็อยู่สารคามครับ เมย่าอ๋อไอ้อยู่นาแกครับเมย่าครับ เมย่านี่เบิ่งโดนโดนได้เมย่าบ้านใดน้อเพิ่นว่า เมย่านี่คนไอ้ท่าแลครับ อยู่นาแกเมย่าเอ๊ย อยู่นาแกบ้านหนองหนองเหียน บ้านหนองเหียนรอยต่อโคกศรีสุพรรณครับ ทุกมื้อนี้เส้น เฮอะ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  <laughs> ได้การขนาดเอ้อมอง เจ้าแม่นี่ก็ได้ คอมเมนต์เข้ามาถามไถ่กันได้ครับผู้ใดอยากรู้อยากถามอยากอวยพรปีใหม่กันและกันก็อวยพรได้ครับ คลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้ก็บ่มีปลาก็ขอโทษขออภัยครับ ว่าตอนแรกเพิ่นว่าปลาหลายขนาดอู้ยถูกแล้วทั้งเบิดเบิ่งปลาเบิ่งปลา เบิ่งๆ มันถูกมันถูกพร้อมกันแหมสังเกตบ่พี่น้องเอ้ย อืม อืม <laughs> เอ้ย ม่วนแท้เดะ เบิดหนองนี่ม่วนอยู่ผู้เดียว เขาได้ปลาก็อุ้ยปลาทอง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  อุ้ยปลาทองปลาทองปลาทอง พุ่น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 เห็นอยู่บ่ครับ อู้ยปลาทองนี่หลายตัวเลยครับปลาในบ่หรือปลาหยังเขาเอิ้นหยัง ตัวตัวนี้ทองบ่คักครับ มื้อเช้านี่อู้ยแดงห่วยๆถ้าแม่นมันต้มนี่มันสิน้ำหม้อแดงพู้นล่ะครับ พู้นอู้ยตัวใหญ่แท้ปลาใน อู้ระวังเจ็ดโลถึงบ่ อู้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยอู้ย อ่างล่างช่างเลย โพดโพแล้วมันขึ้นมาแต่ไส โอ้ยไผได้พุ่นโอ้ยใหญ่นี่ก็ได้ล่ะโอ้มันได้มันได้เลยนะ มันได้มันได้พร้อมกันเลยครับเบิ่ง อู้ย ใส่ตะของยังบ่ทันได้อยู่ครับเสื้อแดงๆพุ่นมันตัวใหญ่หลายใส่บ่ได้แน่นอนผมว่า หูตะของน้อยปลาใหญ่ครับเสื้อแดงๆพุ่น กล้องก็สิสั่นจักหน่อยเด้อครับ พี่น้องเอ้ย อุ้ย นี่ใกล้ๆนี่ก็ได้ตัวหนึ่งก็เอานี่ ยังบ่แล้วอยู่เสื้อแดงเพิ่นก็ได้ โอ้จักสิให้เบิ่งไผพี่น้องเอ้ยบัดยามมันถูกมันถูกพร้อมกันโลด ปลาก็ เริ่มเหี่ยเริ่มห้วยเริ่มห่างจักหน่อยครับ พู้นใส่บ่ได้ยัดของบ่ได้โอ้ยโพดแล้ว เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้สิยกได้บัดนี้ มีแต่หมุนๆไว้เท่านั้นแหล้ว มันใหญ่หลายครับมันลงของบ่ได้ โอ้ช็อตเด็ดเลยพี่น้องเอ้ยเสียดายบ่ได้อยู่ใกล้ครับ กล้องก็สั่นจักหน่อยครับ ใช้มือถือถ่ายครับพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินซื้อกล้องใหญ่นำเขาเพิ่นเอาบ่เป็นแล้วหันหน้าหันหลังอยู่เงื้องแง่งงองแง่งอยู่บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอ่อเบิ่งครับเพิ่นสิเอาแนวใด วินาทีระทึก อ้ายใส่บ่ได้เลยเฮ็ดอลางงางเลยบัดนี้ หวงของบัดนี้พี่น้องเอ้ย โพดแล้วเฮ็ดจั่งใดเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอา โอ้เพิ่นมัดไว้เลยครับ โอ้มือจกมือจกมือจกจกลงไปในของเอาหัวมันใส่ มันสิเข้าได้ ของน้อยๆ ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง ตายแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ <laughs> เอาไว้จั่งซั้นก็บ่ได้มันสิเต้นออก เบิ่งเด้อ กองเชียร์ก็พอกองเชียร์ เบิ่งเด้อมันสิได้มันใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยมันใหญ่กว่าของโพด โพดแล้วพู้น ลุ้นนำขนาด ทางนี้ก็ฟ้อนอย่างเดียว ยกแล้วเว้ย ไปบ่เป็นโอ้ยถอดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปทางใดน้อบาดนี้โอ้เอาขึ้นเลยบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องเอาขึ้นเลย ไปแล้วบาดนี้ ภาพพอว่อยๆนี่โอ้ยเสียดายแท้เดะบ่มีกล้องใหญ่นี่คือเพิ่น ไปแล้วครับไปเบิ่งเด้อเพิ่นสิอุ้มขึ้นพู้น ผู้เต้นก็เต้นผู้ฟ้อนก็ฟ้อนเขายกปลาก็บ่ยกนำเขา เฮ้ยหามขึ้นพี่น้องเอ้ยพู้น พู้นเบิ่งเบิ่งเอาไกลๆพู้น เห็นพอว่อยๆภาพสั่นๆครับภาพบ่ชัดปานใด ส่ำคนน้อยครับปลา หนักกว่าคนน้อยแน่นอนล่ะแต่ว่าโตนั่นส่ำคนน้อยพู้นขึ้นไปแล้วทั้งกะหยังทั้งหยังขึ้นไปแล้ว เอ้ยใส่กะหยังบ่ได้ครับเพิ่น อาเอาเบิ่งนี่ต่อบัดนี้พอแล้วครับวินาทีระทึกผ่านไป เอาเบิ่งคนเต้นต่อครับพี่น้องเอ้ย เฮ็ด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  <laughs> ม่วนขนาดเซอะเซอะเฮอะ เต้นอย่างเดียวเพิ่นนี่ อ้าว คือเป็นแนวนั้น เออ โอ๊ย เออ อาแบตก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย น่าจะได้สักสองนาทีอยู่ครับนี่ เอามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ครับบรรยากาศโอ้อยากไลฟ์บ่สดให้เบิ่งโดนๆกว่านี้เดะ ม่วนเดะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมสิไปถ่ายปลาใหญ่จักหน่อยพอดีล่ะครับ เต้นอีกแล้วเอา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 แล้ว เออความสุขพี่น้องเอ้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ เซอะเซอะเซอะ อือ บ่ค่อยได้ยกดอกปลานำเขาคาแต่เต้น <laughs> คาแต่ฟ้อน เฮ้อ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 เอาเอาเอาถึกปลาใหญ่ถึกปลาใหญ่ทางพี่ ถึกปลาใหญ่ทางพี่ เออ เอ้ยมันดับไปก็แสดงว่าแบตเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย เออ บ้านนี้เพิ่นก็สิเว้าภาษาน่าจะเป็นผู้ไทยครับถ้าผมฟังบ่ผิดนะเพราะผมก็บ่แม่นคนพื้นที่เนาะหรือว่าถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเว้าเบิ่งฟังแล้วน่าจะเป็นผู้ไทยครับเบ๊ะอันแถวนี้เพิ่นเว้าภาษาผู้ไทยบ่เบ๊ะเบ๊ะเพิ่นเว้าผู้ไทยบ่แถวนี้อืมเป็นบ่อแบบชาวบ้านครับปากบอกปากกันมาแล้วก็มายกเอารู้จักพี่จักน้องพาชวนกันมายกครับแต่ว่าก็ขอค่าบัตรครับสามร้อยบาทปลาบึกปลานิลปลายี่สกปลาตะเพียนปลาในเอ๊ยปลาในหรือปลาหยังวะสีทองๆนะครับสีเหลืองๆโซนนั้นพูจาเมย่าเพิ่นว่าโซนนั้นพูจาแม่นๆครับผู้ไทยครับโซนนี้ครับพูจาเมย่าเมย่านี่แฟนคลับตั้งแต่น้อยๆซับหลักร้อยซับพู้นเดะเมย่านี่แฟนคลับตัวจริงครับแฟนตัวยงเขาว่าถ้าเป็นใน เฟซบุ๊กเนาะพาไปเบิ่งปลาใหญ่ซะบ่พู้นไปเบิ่งบ่พี่น้องเอ้ยถ้าไปเบิ่งเม้นให้ผมแหน่ครับผมสิพาไปเบิ่งครับก่อนเพิ่นสิเก็บในของครับก่อนแบตสิเบิดโอ้ยบ่ไปดอกเว้ยคันไปย่างไปแล้วแบตสิเบิดพอดีไปพี่น้องเอ้ยแบตสิเบิดอีหลีแล้วบัดนี้เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ครับอีกยกหนึ่งผมสิปิดคลิปเด้อครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ให้เพิ่นยกพร้อมกันซะก่อนตอนนี้เพิ่นแต่ละคนจึ้งกันอยู่ครับพวกปลานิลปลาหยังมันสิมุดขี้ตมอะนะต้องท่ามันสักพักสักพักครับเพิ่นยกฮอดถ้าจำบ่ผิดก็สี่โมงแลงหรือว่าหกโมงแลงแหละครับเพิ่นให้ยกฮอดนั่นล่ะประมาณนั้นครับบัตรสามร้อยบาทยายเบ๊ะเบ๊ะปลาขึ้นทางข้างนี่เบ๊ะปลาขึ้นทางข้างนี่เมื่อกี้นี่นั่นเด้เห็นบ่เพิ่นบาดเพิ่นยกได้แล้วบาดนี้เห็นบ่นั่นล่ะครับโอ้ยทางพุ่นก็ได้ไปโอเคครับพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งกดติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ครับขอบคุณครับขอบคุณครับปิดคลิปครับบัดนี้ปิดจั่งใดเนาะบัดนี้ สวัสดีจ้าสิปิดคลิปแล้วครับพี่นิดครับ สวัสดีจ้าบ่าวนายสิปิดนี่สิปิดคลิปแล้วครับพี่นิดนัดดาบ่ ขอโทษขออภัยหลายๆเข้ามาช้า <laughs> ย้อนกลับไปเบิ่งใหม่เด้อครับพี่นิดครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกคนครับ ยี่สิบห้านาทีครับกำลังพอดีพองามครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเพิ่นฟ้อนรำก็ได้ไปเอาครับฟ้อนรำจักหน่อยครับก่อนปิดคลิป <laughs> ไลฟ์ยี่สิบห้านาทีแล้วครับพี่นิดเอ้ยอ้าวมาจบจ้อยเพิ่นว่า มาจบจ้อยไลฟ์ยี่สิบห้านาทีแล้วครับพี่นิดเอ้ย คลิปมื้อเช้าถูกให้ขนาดเลยมี <laughs> แฟนคลับบอกว่าให้ลบคลิปแหน่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นท่าเบิ่งปลาใหญ่แต่ปลาเพิ่นหลายอีหลีครับคลิปมื้อเช้านี่แต่ว่ามันหักยกสะดุ้งมันน้อยแล้วมันก็บ่อมันก็เลิกอะนะครับมันต้องเป็นสะดุ้งใหญ่ลงไป อ้าวคือได้ขึ้น เว้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเจ้าคือขึ้นเจ้ อือ เจ้าสิไปไส กินข้าวบ่เออ ไปปิดคลิปครับบัดนี้ทุกคนปิดอีหลีแล้วบัดนี้ ปีนี้เพิ่นเพิ่งเข้ามาครับเมื่อกี้ก็เลยไลฟ์ต่อให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยหนึ่ง โอเคครับขอบคุณทุกคนหลายๆครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทุกๆคนครับ มีหยังก็ติชมกันได้ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับในปีใหม่ตลอดไปครับ